สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนายจตุพรพรหมพันธุ์ Facebook ไลฟ์สดระบุถึงภาพทักษิณชินวัตรยกดัมเบลในสระน้ำพร้อมเลี้ยงหลานว่าไม่รู้คนโพสต์ต้องการสื่อสารอะไรหรือต้องการยั่วยุอารมณ์ประชาชนให้ร้อนเดือดขึ้นแต่ถ้าต้องการเช่นนั้นจริงอัยการสูงสุดนัดฟังคำสั่งฟ้องหรือไม่ ในคดี 112 วันที่ 10 เมษายนควรยกฟ้องไปเลยจะได้สะใจและได้เหลิงลมกันเต็มที่ ถ้าไม่ฟ้องคดีม.112 เมื่อคนจะไม่พอใจแล้วออกมาสู่ถนนจนนำไปสู่แอนแอนซึ่งเป็นการออกแบบสถานการณ์ที่ง่ายแต่วินาทีนี้จะเกิดความเสียหายมากมายกับประเทศดังนั้นประชาชนจึงไม่ควรผลีผลาม ต้องคอยดูและประเมินสถานการณ์กันทีละตอนนับแต่ 10 เมษายนไป อย่างไรก็ตามหากอัยการสูงสุดจะเลื่อนฟังคำสั่งออกไปเป็นเดือนพฤษภาคมมีข้อสังเกตว่าจะเป็นต้นพฤษภาคมหรือหลังวันที่ 11 พฤษภาคมซึ่งสวชุดแต่งตั้งและโหวตเลือกนายกเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีพ้นวาระโดยแต่ละช่วงเวลาย่อมมีนัยยะทางการเมืองแตกต่างกันด้วย เพจบิ๊กแดงโพสต์ดุเดือดแสดงถึงไม่พอใจการหักดีลกลับบ้านมาเลี้ยงหลานแต่มาเลี้ยงหมาในคอกพร้อมสำทับด้วยคำรุนแรงแบบหนักแผ่นดินจะกำจัดคนชั่วยกคำพูดประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมาข่มขู่ต้องทำให้เสียชีวิตแล้วไงล่ะหลานล้าในสระน้ำบ้านจันทร์ส่องหล้าอย่างนั้นหนักแผ่นดินยังลอยน้ำได้ขู่จนเสียงแห้งแล้วมีอะไรหรือเปล่า นายจตุพรบอกว่าวันที่ 10 เมษายนถ้าอัยการสูงสุดฟ้องเท่ากับเป็นการหักกันทันทีเพราะดิวลังกาวีถูกตีลังกาหงายหลังจึงต้องใช้วิธีแบบนักเลงสั่งฟ้องคดี 112 ซึ่งง่ายมากเมื่ออัยการสูงสุดคนเดิมสั่งฟ้องมาแล้วดังนั้นต้องจับตาสถานการณ์จะออกทางแพร่งใด อีกทั้งย้ำว่าสถานการณ์จะออกแบบไหนต้องประเมินในวันที่ 10 เมษายนซึ่งไม่หนีทางแพร่งใดแพร่งหนึ่งใน 3 ทางแพร่งคือสั่งฟ้องเลื่อนและสั่งไม่ฟ้องที่สำคัญหากไม่ฟ้องคดีม.112 แล้วจะไปแสดงถึงความสำเร็จของโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตด้วยซ้ำร้าย Entertainment Complex Casino จะตั้งขึ้นมาผสมกับการระบาดยาบ้า 5 เม็ดไม่ผิดกฎหมายยาเสพติด เมื่อเป็นเช่นนี้คงไม่มีอะไรจะสุขเท่ากับประเทศไทยดิวลังกาวียังตีลังกากลับหลังอย่างคึกคักสุดขีดแล้วสร้างความเสียหายให้บ้านเมืองมากมายส่วนพวกไปดิวนับวันยิ่งเสียงเบาพะงาบพะงาบแม้เพจบิ๊กแดงโพสต์คำรามดุดันแต่เจอการตอบโต้อยู่ในสระน้ำแล้วไง นายจตุพรบอกว่าวันนี้บ้านเมืองอยู่ในอาการไม่แคร์ความรู้สึกประชาชนทั้งกรณีสงกรานต์สาดน้ำ 21 วันแต่สารภาพมีปัญหาทางเทคนิคงบประมาณออกไม่ทัน แล้วบอกจะจัดปีต่อไปใหม่ทั้งที่เชิญคนทั้งโลกมาสาดน้ำกลับไม่มีน้ำสาดแล้วสุดท้ายไปอยู่ในเทศกาลตามปกติที่เคยเป็นมาส่วนอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยชวนคนทั้งโลกมาสาดน้ำกลับไปเที่ยวฮ่องกงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไทยแล้วยังโพสต์บอกอีกทำไปทำไมแล้วชวนคนทั้งโลกมาสาดน้ำทั้งเดือนกันทำไม ทำแบบนี้ทำไมในทางการเมืองต้องรับผิดชอบทำเหมือนเหยียดคนจึงไม่เข้าใจวิธีคิดและจะไปเที่ยวต่างประเทศในวันที่ชวนคนทั้งโลกมาเที่ยวสาดน้ำสงกรานต์ทั้งเดือนทำไมแล้วยังไม่นับรวมการตอกย้ำถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยนอนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจอีกเมื่อออกมากลับมีพฤติกรรมใช้ชีวิตสวนทางคนป่วยขั้นวิกฤต นายจตุพรย้ำว่าเมื่อการพูดแล้วไม่รับผิดชอบในหลากหลายกรณีนั้นจึงสงสัยว่าจะสร้าง DNA ให้มาเป็นผู้ปกครองกันแบบนี้หรืออย่างไร เพราะถ้าในทางการเมือง ถ้าไม่เข้าใจเขาใจเราซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุดยิ่งทำให้การออกแบบงานสงกรานต์ต้องล้มเหลวไม่เป็นไปตามที่ประกาศอีกทั้งตัวเองยังไปเที่ยวฮ่องกงในวันสงกรานต์ทั้งที่ชวนคนมาไทยแต่ตัวเองกลับไปนอกทำไปทำไม ความรู้สึกของผู้คนไม่รับการสนใจการทำแบบนี้จึงไม่สมเหตุสมผลและจะทำให้การระบาดทางอารมณ์ของคนมาเร็วโดยไม่จำเป็นถ้าจะไปฮ่องกงควรให้ผ่านสงกรานต์ไปก่อนหรือไปหลัง 21 เมษายนตามกำหนดเล่นสงกรานต์ทั้งเดือนไว้ พร้อมทั้งกล่าวถึงการประชุมฝ่ายความมั่นคงกรณีสถานการณ์ประเทศเมียนมาแต่นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมไม่เข้าร่วมประชุม ว่านายสุทินอ้างติดธุระนายกรัฐมนตรีไม่ได้เชิญจึงมีแต่ผู้นำเหล่าทัพเข้าร่วมประชุมแทนซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และจะเกิดปัญหาลุกลามในอนาคต อีกอย่างสงครามในเมียนมามีข้อสังเกตว่ากองทัพอากาศเมียนมามีมิก 29 ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ขึ้นบินช่วยการรบเลยดังนั้นไทยต้องมีความกังวลมากขึ้นโดยช่วงที่ผ่านมาเริ่มเห็นร่องรอยแล้วว่าสงครามไม่ใช่เรื่องเมียนมากับชนกลุ่มน้อยอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของประเทศมหาอำนาจหนุนหลังทั้งสองฝ่าย ถ้าจากนี้มีการรบกันหนักมีตอบโต้รุนแรงที่เมียวดีแล้วทั้งอาวุธและผู้หนีสงครามทะลักเข้าไทยดังนั้นไทยต้องเข้าใจยุทธศาสตร์ Just Max ซึ่งเป็นความละเอียดอ่อนและการทดสอบทางการทหารด้านลึกที่มีมากกว่าสงครามเมียนมาทำศึกกับชนกลุ่มน้อยแต่รัฐมนตรีกลาโหมไทยกลับไม่เข้าประชุมฝ่ายความมั่นคงมันเป็นเรื่องตลกอย่างยิ่ง นายจตุพรบอกว่าสถานการณ์ในไทยขณะนี้เป็นเรื่องสุดยอดการเหลวแหลกซึ่งไม่รู้คิดไปได้อย่างไรกันและยังมีการตัดสินใจมักง่ายกันอีกไม่มีความรับผิดชอบไม่ใส่ใจอารมณ์ประชาชนเอาแต่ยึดตัวกูเป็นที่ตั้งโดยเฉพาะกรณีเมียนมาต้องไม่ผลีผลามในการตัดสินใจดังนั้น 10 เมษายนจึงเป็นจุดเปลี่ยนของสถานการณ์ต้องประเมินทีละฉากของช่วงเวลาและต้องจับตา